การเปลี่ยนแปลงของ DNA ครอบครัวที่รัก ร่างกายของเราอยู่บนพื้นฐานของวงจรคาร์บอน กำลังกลายเป็นร่างกายของแสง โดยอิงจาก Lightworker บางส่วนทำข้อตกลงที่จะตรึงแสงกับความหนาแน่น บางส่วนของร่างกายพวกเขา บางคนนำแสงเข้ามาในหัวใจ บางคนเข้าไปในกระดูกของพวกเขา บางก็กระตุ้นการทำงานของสมอง บางคนนำมันเข้าสู่ระบบประสาท บางครั้งสิ่งนี้เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตระหนักถึงมัน แต่บางครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกไม่สบาย ขึ้นอยู่กับระดับความไวของร่างกายแต่ละคน ในวันที่จะมาถึง เราแต่ละคนจะแตกต่างกันมาก สถานการณ์ในชีวิตของเราจะแตกต่างกัน เมื่อความถี่เพิ่มขึ้น เราทุกคนเคยรู้สึกแล้วว่า ปัจจัยเวลาเปลี่ยนไปอย่างไร แต่มันผ่านไปเร็วขึ้นและเร็วขึ้น แนวคิดของเวลากำลังถูกรื้อถอน หัวใจของพระแม่ธรณีเร่งขึ้น เมื่อความถี่ของเธอเพิ่มขึ้น และเราทุกคนกำลังพยายามที่จะติดตามเธอ คุณไม่รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วขึ้น เพราะคุณเริ่มแก่ลง พยายามที่จะเข้าใจว่าคุณกำลังเพิ่มความถี่ในการสั่นสะเทือนของคุณ เพราะคุณอาศัยอยู่บนโลกที่เร่งความเร็วของคุณ สนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่เร่งการหมุน บางครั้งอาจทำให้คุณไขว้เขว นี่ฟังดูคุ้นเคยกับคุณหรือไม่ สิ่งที่เกิดขึ้นส่งผลต่อธรรมชาติของพื้นที่และเวลา สิ่งนี้ส่งผลต่อพลังงาน และความสัมพันธ์ของร่างกายคุณ แม้แต่ระดับย่อยของร่างกาย พวกเขาต้องปรับระดับขึ้นอีกครั้ง ด้วยแสง และมันส่งผลต่อเรา เราสามารถรู้สึกได้ เราทิ้งสเปกตรัมของดาวเคราะห์ ที่เราคุ้นเคย และก้าวไปสู่ความถี่ การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น ด้วยระดับแม่เหล็กที่สูงขึ้น เรารู้สึกแตกต่างโดยธรรมชาติ แต่ไม่สำคัญว่าประสบการณ์ของคุณคืออะไร ยินดีต้อนรับสู่การเปลี่ยนแปลง เรากำลังกลายพันธุ์ และในขั้นตอนของการกลายพันธุ์ เราแต่ละคนจะใกล้ชิดกับพระเจ้าของเราเอง มากขึ้น เข้าไปข้างใน เมื่อความต้านทานลดลง และความหนาแน่นจางลง โปรแกรมชราจะหยุดทำงาน แต่ไม่มีอะไรต้องกลัว พระเจ้าจะทรงจัดเตรียม เรากำลังจะได้แว่นตาคู่ใหม่ จิตใจใหม่ ร่างกายใหม่ ที่จะอาศัยอยู่ ความจริงก็คือ คุณขอมัน ก่อนที่คุณจะแปลงกายบนโลก และตอนนี้มันกำลังเกิดขึ้น อุปกรณ์ชีวภาพของสสารกำลังเปลี่ยนแปลง เรากำลังปรับแต่งเครือข่ายแม่เหล็กไฟฟ้าใหม่ ที่กำลังเปลี่ยน โมเดลของเรา เลือดของเรามีความโปร่งใสมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฮีโมโกลบินเคลื่อนจากความหนาแน่นของโมเลกุลหนึ่งไปยังอีกอันหนึ่ง จังหวะทางชีวภาพของเรากำลังเปลี่ยนไป สนามแม่เหล็กของสมองทำงานกับแสงสว่างมากขึ้น และพลังของแสงนี้คือสิ่งที่เราปรับตัวให้เข้ากับ เรากำลังสมบูรณ์แบบ และทำให้ตัวเองสมบูรณ์แบบด้วย รหัสการสร้างที่สูงขึ้น การเขียนโค้ดใหม่นี้ตอบสนองต่อการนอนหลับของเราอย่างแท้จริง ความถี่แม่เหล็กไฟฟ้าที่เข้าถึงโลก ปรับสมดุลร่างกายและสมอง เพื่อที่เราจะได้ปรับตัวเข้ากับแผนการอันศักดิ์สิทธิ์สำหรับมนุษยชาติในระยะต่อไป มิติที่ 5 การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เรารักคุณเสมอและรักคุณตลอดไป